ดูปากเต้โอเคแค่นี้พอได้
เออ
<laughs>
ได้ไหม
ได้อยู่
พี่ก๊อฟเขาแต่งหน้าได้
เห็นทาลิปให้แฟนฉันแล้วฉันโคตรกลัวเลยพี่ก๊อฟนี่ก็ไม่ตื่น
เออ
เอา feel แฟนไม่ใช่
เป็นเข้าใจไหมว่าทาลิปแบบนี้คนกินไงคนกินน้ำแบบแบบนอนเยอะ
feel เพื่อนสาว อ๋อ
อ่า
เข้าใจไหมนอนเยอะกินน้ำ
ปากดูอวบอิ่มมีน้ำมีนวลอะไรคะ
อ่ะเห็นปะ
เดี๋ยวค่อยขายค่ะใจเย็นไม่เป็นไรใจเย็นทำงานก่อน
เอาละ
ทำไมขายเร็วจังเลยอ่ะ
ที่รักไป
tie-in ของเข้ามาเร็วมาก
ใจเย็นเร็วมาก
tie-in สินค้าเร็วมากเลยอ่ะรายการเนี้ยมันไม่รอดนะ
นะคะขอดูฟอร์ดกดตะกร้าสั่งปลาก่อนแล้วเดี๋ยวให้ค่ะขอ10บ้านถ้าใครกดตะกร้า10บ้านเดี๋ยวหันให้ดูฟอร์ดเลย
ไม่เดี๋ยวฟอร์ดไปยืนตรงนู้นเลยไม่ต้องหันได้ค่ะ
ขอ10 คนค่ะไปขอ10บ้านขอ10บ้านตอนนี้เลยเดี๋ยวหันให้ดูฟอร์ดหล่อมากไป
10 บ้านขอ10บ้านก่อนค่ะ
10บ้านพอดีเสร็จพอดีอ่ะ10บ้านนะคะลุคนี้สวยหวาน 300% ขอบคุณค่ะขอ10บ้านนะคะใครสั่งแล้วพี่ว่าสั่งแล้วมาค่ะ4คนกำลังสั่งซื้อขอ10บ้านนะคะอุดหนุนปลาอินทรีแพรรี่หน่อยเดี๋ยวให้ดูแฟนแฟนกำลังแต่งหน้าอยู่หล่อๆเลยทุกคนไปขอ10บ้าน แม่จ๋าขอ10บ้านจ้ะแม่ขอ10บ้านนะจ๊ะแม่ไปเลย แม่หนูขอ10บ้านง่ายๆฉ่ำๆเลย 2,100 คนไปเลยค่ะไป แม่ขา 2,100 คนไปเลยได้ไหมคะช่วยกันหน่อยนะคะปลาอินทรีเด็ดเดียวแพรรี่ทอดให้เสร็จพร้อมทานนะคะปลาอินทรีเด็ดเดียวแพรรี่
ไอช่วงบริเวณพวกนี้ต้องสา
ทอดให้เสร็จพร้อมรับประทานเลยนะคะสั่งแล้วจ้าขอบคุณพี่กุ้งนางค่ะ ขอบคุณพี่กุ้งนางนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี 2,200 ท่านนะคะสวัสดีค่ะ ชุดชมพูชมใจนะคะ
พอตอนไปเดิน แบบของพี่
ชูน่าเหรอครับ
เออใครแต่งหน้าให้พี่อ้ำเหรอ
นี่
เออ ฟอจำแกไม่ได้อะ
1,100 พี่วันชัยสั่งหรือยัง
ผู้เป็นเกย์ตัวเล็กๆปะล่ะ
จำชื่อแกไม่ได้
ไปเลยค่ะ
อืม
ถ้าเกย์ตัวเล็กๆพี่อ้ำมอง
ใช่ครับ
2,200 ท่านขอบคุณค่ะขอ10บ้านนะแม่แม่10บ้านสุดท้ายค่ะแม่เจ๊แพรสวยขอบคุณค่ะชมพูไปหมดคนมีความรักชมพู
พี่ก๊อฟรู้จักเขาไหมอ่ะ
รู้จักสนิทกัน
ชมใจ
อืมใจดีเนาะ
แม่หนูขอ 10บ้านเท่านั้นเองค่ะ
เจอรุ่นน้อง
หนูขอ10 บ้านเท่านั้นค่ะหนูขอ 10บ้าน
เอาแกเป็นรุ่นน้องพี่ก๊อฟเหรอ
โอ้รุ่นน้องสิ
เท่านั้นนะคะแม่ช่วยหนูหน่อย
เอาผมคิดว่าพี่ก๊อฟเป็นน้องเลย
ว่าอะไรรุ่นน้องพี่ 35แล้ว
10บ้าน 10บ้าน 10 บ้านปลาจะติดหวานไม่หวานค่ะหวาน
เอาจริงเหรอ
ใช่พี่อยู่ 35
ธรรมชาติหวาน
เอาเป็นพี่
แล้วมัน
บริสุทธิ์
แพรรี่
นะคะไปเลยค่ะ
ไปตาม
กดเลยค่ะ
จริงเป็นพี่กว่า
อะไรคะเมามอยฉันเหรอ
เว้ยเขาจะคนสวยเขาจะคุยกันคนหน้าตาดีเขาจะพูดกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
กดเลยค่ะแม่แม่กดเลยหวานจังวันนี้ขอบคุณค่ะหวานจังค่ะ
คนที่ เฉยๆเฉยๆวันนี้ไม่ได้สวยอะไรมากมาย
ไปไปไปแม่ สวยจังขอบคุณค่ะหนูขอ10บ้านนะคะหนูขอ10 บ้าน
เป็นงานแบบ skin
หนูขอ 10บ้านหนูขอ10บ้านหนูขอ10บ้านค่ะ
นะ
หนูขอ10บ้านนะคะ แม่จ๋าหนูขอ10บ้านช่วยหนูหน่อย นะจ๊ะสวยมากได้รับปลาวันนี้ขอบคุณค่ะ แม่10บ้านนะจ๊ะใครใจดีค่ะแม่ช่วยกดตะกร้าหน่อยนะคะขอบพระคุณค่ะ ช่องใหม่แม่จ้อจ้า
อืม
คืออะไรอะเดี๋ยว คืออะไรวะ คุณนายลั่นทมคืออะไรอะ คืออะไรคือชื่อช่องเจจ้อเหรอคือช่องชื่อคุณนายแกก็เปลี่ยนช่องไปเรื่อยเนาะแกต้องเปลี่ยนหน้าเพราะว่าฉันว่า AI อ่ะมันจับแล้วมันจับหน้าเจจ้อแล้วมันรู้ว่าบุคคลเนี้ยเป็นภัยต่อความ
อันตรายเหรอ
มันเป็นอันตรายต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน
ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ชาย
จริงต่อให้ตั้งช่องใหม่มันก็แบนอีกเพราะว่าคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภัยต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนยังไงก็ไม่ขึ้นฟีดค่ะต้องเปลี่ยนหน้าอย่างเดียวต้องไปทำศัลยกรรมใหม่ให้ AI มันจับไม่ได้
อุ้ยหมอสงสารหมอที่ทำให้แกนะ
นะคะ เอาไปหาแล้ว <laughs> อะไร
สงสารหมอที่ทำให้แกอยู่นะ
พี่กอบแกชอบแถมอ่ะ
เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเดี๋ยวแต่อีกแล้ว
สงสารหมอที่ทำให้แกอยู่นะ
เดี๋ยว
วุ่นวายเขาจะแต่งหน้าแต่งตากันขายแม่ค้าขายปลาก็ขายไปค่ะ
เอาอีกแล้ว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 ทาลิปอีกแล้วฉันบอกว่าอย่าลงลิปเยอะแฟนฉันมันจะดูแบบหวาน
ไม่เธอเวลาเธอจูบกับแฟนมันจะได้หวานหวานไงเข้าใจไหมพอลิปมันหวาน
ดู ที่รักไหนหันมาดิ โอเคแค่นี้พอ
อ่ะไป10 บ้านยัง10 บ้านยัง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
สิบบ้านค่ะไปเลยค่ะทุกคน
สวยเสร็จแล้วบ้านยังเสร็จแล้ว
แต่นางแต่งสวยเอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปใส่เสื้อใส่ชุดชมพู
10 บ้านยัง10 บ้านยัง
ทุกคนกดตะกร้าหรือยังเอ้ายังเพิ่งเข้าเหรอ
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าสิยังไม่10บ้านไปใส่เสื้อก่อน
เอา
โอเค
ไปใส่เสื้อก่อนไปใส่เสื้อก่อน10 บ้าน10 บ้านยังคะ
สิบบ้านยังไม่ทันไปไหนเลยเพิ่มลิฟต์อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ดูจ้ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้เปิดหรืออะไรล่ะ10 บ้านยังถ้าไม่10บ้านก็ไม่มาให้ดูหรอกแล้ว
ไม่ให้ดูฟอร์ดนะถ้าไม่ได้10บ้านอ่ะ
ขอ10บ้านไปตรงนะขอ 10
ขอ10 บ้านเลยตอนนี้เลย ไปเลยไปเลยไปเลย10บ้าน10บ้าน10บ้านแม่ปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่ปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่นะคะสนใจทักแชทค่ะ
ตัวอะไรแล้วใช่แล้วหรอ
ไปเลยค่ะแม่10บ้าน10บ้านสวยเนาะ
มันหลอนในหัวฉันไปหมดแล้วนะส่วนไทยชักแชทนะคะส่วนไทยชักแชทนะคะ
จริงๆ ไป ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะคะโปรสร้างเรือนหอค่ะแม่10บ้านสุดท้ายค่ะแม่ 10บ้านสุดท้ายค่ะช่วยหนูหน่อยนะปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่อร่อยจริงนะคะไม่ใช่มาแบบคะยั้นคะยอขายหรือว่าอะไรแต่ปลาอร่อยมากจริงๆนะคะ
นี้ดีกว่า
นะคะอร่อยจริงทำจริงสดจริง
สวยสวย
ไม่ติงนางนะคะของเราคือแบบคุณภาพคุณใจ นะคะ ไปแม่ ไปค่ะก่อนหนูจะไปทำงานนะแม่แม่นะช่วยกัน support หน่อยนะคะ
โอ้ยยังได้ชั่วโมงหนึ่งยังไม่6 โมงเลยค่ะ
ใช่ใช่แม่ช่วยหนูหน่อยนิดเดียว
1 ชั่วโมงไปเลยค่ะ
ขอนิดนึงคนมา support ซับใจกันนะแม่นะ
กี่ชั่วโมงแล้ว
ช่วยหนูสั่งปลาหน่อยสวยฉ่ำค่ะแม่เลิศขอบคุณค่ะแม่
อ๋อ6 โมงอีกครึ่งชั่วโมงออก
สวยฉ่ำสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบพระคุณนะคะที่เอ็นดูขอบพระคุณที่เอ็นดูนะคะขอคนละบ้านเท่านั้นเองแม่ไป14บ้านแล้วจ้าไหน14บ้านยังไม่ได้เลยแม่14บ้านอะไร
<laughs> งง
งงนะ14 บ้านอะไร
กี่บ้านแล้วอ่ะกี่บ้านแล้วอ่ะไหนเปิดดูสิ
ไปค่ะแม่กดตะกร้าเลยค่ะ
กี่บ้านแล้วล่ะ
แม่หนูปักหมุดให้แล้วนะจ้า2,300 คนหนู2,300 คนสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอคนละบ้านนะปลาอินทรีแดดเดียวเราพร้อมทานเลยเราพร้อมทานเลยทอดให้เสร็จเป็นปลาแดดเดียวทานเล่นได้ไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยนะคะปลาอร่อยฉ่ำมากสนใจง่ายๆสนใจง่ายๆเช้านี้ชงกาแฟชิมและขอบคุณค่ะ
เออ
ไปเลยนะคะสวยจังค่ะขอบคุณพี่เลดี้จ้าขอบคุณทุกคนเลยนะจ้า2,300
ได้
ท่าน
จริงๆฝากทำนี้ด้วยก็ได้นะเออใช่เฟรมมันจะดูเป็น
ผู้ซื้อ 3 คนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะ 3 คนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะน้องฟอร์ดมาช่วยขายหน่อยกด
ชาวสวนเกิน
ได้ค่ะ
ตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลย
กี่บ้านแล้วล่ะคะกี่บ้านแล้วเอ่ยจะให้เขามาช่วยขายช่วยอะไรน่ะ
กดหรือยังกดหรือยัง
เออ กดก่อนค่ะคุณขา
กดหรือยังไปแม่เร็วหนูปักหมุดแล้วแม่หนูขออีก10บ้าน 10บ้านนะคะ ก่อนจะไปนะคะ 2,300 ท่านไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้าหนูแพรหวานมากขอบคุณค่ะวันนี้สวยมากขอบคุณค่ะแม่ไป10บ้านแล้วกดให้หน่อยนะจ๊ะช่วยกันช่วยกันกดให้หน่อยหนูขอ10บ้านนะจ๊ะแม่ ไปเลยจ้า ถ้าทำแพ็คเล็กมาก แม่ไปเลยค่ะ แม่ไปเลย
แม่ไปไหนล่ะให้เขาไปไหน
จิ้มตะกร้าไง
กดตะกร้าหรือยังครับทุกคน
10 อย่าง10 อย่าง
ไป10ยังค่ะแม่แม่10ยัง แม่จิ้มตะกร้าหน่อยนะคะปลาอินทรีเด็ดเดียวแพรรี่อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆการันเตอร์ทูการันตีด้วยยอดขายนะคะฉ่ำจริงๆ
ยอดขายอันดับหนึ่ง
10แล้วไปเลยค่ะแม่กดตะกร้าเลยยังค่ะแม่ยังค่ะ เดี๋ยวหนูจะลงไลน์แล้วนะถ้าแม่ไม่กดกันอ่ะ
เออแล้วฟอร์ดก็จะไม่ได้เห็นฟอร์ดนะ
ใช่ ไปค่ะ สั่งไหมแม่แม่สั่งไหมช่วยหน่อยเร็วแม่จิ้มตะกร้าได้เลยจิ้มตะกร้าได้เลยขอ10บ้านค่ะแม่ไปเลย10คน10คนใครอยากอุดหนุนแพรรี่นะคะอุดหนุนปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่หน่อย พี่ก๊อฟก็ตรงผมตรงนี้โอเคแล้วใช่ไหมตรงข้างโอเค
ตรงไหนคะโอเคแล้วหนูติดกาวแล้ว
ไปค่ะแม่ไปค่ะกดตะกร้าได้เลยค่ะแม่
แต่เดี๋ยวค่อยลงไปเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บของเข้าไป
ใช่ปะ เธอมาเดี๋ยวเธอมาถ่ายคลิปกับเขาก่อนเดี๋ยวมานะคะแป๊บนึงขอถ่ายคลิปก่อน
อ้าว